ได้แล้วครับ อันที่รอ
ถึงแล้ว
จะถึงแล้ว everland อยู่ใน
คือไม่คีบเข้าไปอุ้ยนั่นไง ต้นไม้บังไปแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปหาเช่าชุดนักเรียน แล้วก็เข้าไป ซื้อที่คาดผมก่อน ยังไม่เล่นเครื่องเล่น
อีก็เตรียมพร้อมมาโดยปีน้องคิตตี้
ใช่ วันนี้เราจะไปเจอไซโอทีมนะคะ
สรุปไม่เจอใช่
วันนี้วันแรก เราก็แค่หวังว่ามันจะเสร็จแล้ว
เราหวังว่าเป็นคนไทยคนแรก เราจะต้องได้เป็นคนไทยคนแรก
จริง เดี๋ยวรอชมจ้ะ ไป
เช็คปิดเช็ค
พี่เช็คพี่เช็ค บรู อยากเช็คอินแล้วอะว่าเราอยู่นี่อะ แต่ไม่ได้อะ
ถ่ายรูปไหมขอถ่ายรูปก่อน อ๋อเป็นแบบอันนี้เฮอริเคนดรีมเวิลด์
เออ เออ Love of our life เติมเครื่องหัวเรียบร้อย
เติมแล้ว
น่ารักมากแม่ร้านนี้
แม่แล้วมันมี แบบคือนางทำถึงเกินนางเปลี่ยนทั้งเครื่องเล่นเลย แล้วก็ถนนก็มีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเต็มไปหมดงานเกาหลีสุด
น่ารัก Welcome to
ๆ아니 아이스크림 먹.
อันนั้นคืออะไรอ่ะ แล้วแสง insert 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 แนวนอน insert แนวนอนนะเราเป็น
เดี๋ยวฉันใช้อินเทิร์นข้างล่าง แม่ปีนนานจังอู้ โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก
มาก
นดพสได้นั่งรถไฟแถวหน้านะครับ
ก็แถวตัดที่เรา
지 금 왼쪽으로 보이는 작은 집은 쿠로미의 fortune telling garden인데요. 우리 pretty한 악마 소녀 쿠로미가 여러분들께 점괘를 선물하기 위해 fortune teller로 변신했네요. 이곳에서 귀여운 사진도 찍으시고 쿠로미가 점쳐주는 여러분의 운명도 기대해주세요.
เรากำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นรางไม้อันนั้นทุกคน
เป็นอันเดียวที่เรารู้สึกว่าเป็นอันนั้นที่จะมาเล่น่
ใช
เพราะเราถ่ายรูปกันก็2 ชั่วโมง
<laughs> ลองไปดูกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไร พร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
<laughs>
พร้อมตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ มาก
ภาพที่คุ้นเคย
คือห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไปเด็ดขาด
<laughs>
นี่ยังคิดว่าอยากจะถอดรองเท้าด้วยซ้ำเพราะกลัวรองเท้าหลุด คือถ้าเขาให้ถอดรองเท้าหรืออะไรก็ตามคือถอดหมด
รางไม้แบบ
ใช่เลยอ่ะ
ปังปัง
คือใช่อ่ะ
โอ้แถวยาว
คนแบบ1 ล้านคนอะไรเงี้ย
คนบอกเรารอ50 นาที รอไป
พร้อมไหมจ๊ะ
จิบจอย
จิบจอยเนาะ
รีวิวซิ ที่ Express
น้ำตาไหลค่ะแล้วก็น้ำลายไหลมันลาที่แบบว่าแลบลิ้นออกมาแล้วแบบ แล้วก็น้ำตาน้ำลายมันก็แบบ เพราะว่าเราต้องกินตลอดเวลาค่ะ
ใช่กรีดตลอดเวลาแล้วมัน สนุกนะเอาจริง
สนุก
ใช่
ถ้าเป็นแบบในเอเชีย
เออ
ก็น่าจะดีสุด
เออ นี่top top เลยนะ ในเอเชียเพราะจำไม่ได้ว่าในเอเชียที่แบบ
อืม
อาจจะญี่ปุ่นมั้งแต่ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไป
อืม แต่แค่อันนี้โอเคแล้วทุกคน
อันนี้ก็โอเคเออโอเคมากถ้าแบบชอบเล่นอะไรแบบ
อืม
เซลล์อะ
อย่า T Express พศ and her ถังป๊อปคอร์นคอลเลกชัน น้องน่ารักมาก
เติมค่ะ ตั้งใจว่าจะซื้อแค่ที่ละชิ้นเท่านั้นแต่ว่าบางที่ก็ซื้อหลายชิ้น เติมน้อง 감사합니다
ไอศครีม cinnamon นาเดียกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ภาษาจะไม่ได้กินเพราะว่าภาษามัวแต่ทำอันนี้อยู่
โอ้ได้แล้วน้อง
กลับบ้านนะ Hello Kitty อยู่ตรงไหน แง
เครื่องเล่นต่อไปครับ น้องคนนี้ น้องลางคนนี้ น้องเขาถอยหลัง มาดูกันว่าจะเป็นยังไง รีวิวเครื่องเล่นตะกี้ที่ถอยหลังหน่อยค่ะ
ถอยหลัง โอ้มันเป็นถอยหลังล้วนแล้วมันเวียนหัว
ใช่ นานๆจะเล่นเครื่องเล่นแล้วเวียนหัว
แบบถอยหลังล้วนไงมันไม่ได้แบบว่า
อืม
เดินหน้าแล้วค่อยถอยหลังแบบอีที่ฮ่องกงอ่ะ
อืม อืม
แต่นี่คือถอยหลังแบบ100%แล้วคือเวียนหัวมาก
มาเครื่องเล่นต่อไปครับ อันนี้เป็น
ตอนนี้นะคะ Move Go นะคะที่เซตไว้วันละ100แคลตอนนี้พุ่งไปที่400%ปวดขาเหลือเกิน
เดินเยอะมาก
เหมือนเดิน hiking อะทุกคนแล้วก็แบบอากาศหนาวๆที่หายใจไม่ออกเลย
ตอนนี้อยู่ ที่ Express Train นะครับ รถไฟเหาะอีก อันสุดท้ายแล้วป่ะของ Everland ที่เราจะเล่น มาดูกันว่าเป็นไง รอชม ปึ้ม เมื่อกี้เล่นเครื่องเล่นนี้มาครับ เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ดีดีสนุก สนุกดีกว่าอันนั้นอะอันนั้นมันแบบ แล้วก็แบบเวียนหัว
เออ แต่อันนี้ตีลังกาแต่แบบโอเค
โอเคเออไม่หนัก
จริง เล่นได้นะทุกคน
ตีลังกาที่ไม่เจ็บหูอะทุกคนไม่เหมือนเซราพอยอะสู้เจ็บ
ใช่ หมดแล้วเครื่องเล่นอันสุดท้าย
เครื่องที่อยากเล่น
เราจะกลับกันแล้ว
แต่ว่าที่จริงอะเครื่องเล่นมันเยอะมาก แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอันที่แบบว่าคล้ายๆ Cedar Point แต่เบากว่า
อืม
ก็เลย หมดแล้วที่อยาก
เราจะกลับกันแล้ว แล้วก็จะไปกินหมูย่างน้องดรีมต่อกันค่ะ บาย ปั๊บ ฮัลโหล
บายบายไม่จริง
กลับมากับพ่อสอกับนอดอ ตอนแรกบอกว่าจะ
บายบายไม่จริง
bye bye แต่ว่าเราเจอกระเช้าอะไรก็ไม่รู้ ก่อนเราจะกลับก็เลยมานั่ง
ซึ่งเป็นกระเช้าอะไรที่ไม่รู้ที่มันน่ารักอะ
ใช่เป็นอันนี้
ตอนนั้นคือแพนด้าคาเฟ่ก็อยากดูแพนด้าเหมือนกันนะรู้สึกว่าสามารถมาได้อีก
แพนด้าคาเฟ่
everland
ใช่
เพราะยังไม่ได้เล่นเลยเลยถ่ายรูปอย่างนี้ รอบหน้าจะแต่งตัวแบบชิลพร้อมเดินป่าพร้อมมาเล่นเครื่องเล่น
จริง ใช่อันนี้คือชุดแบบพร้อมถ่ายรูป น่ารัก
น่ารัก
ไปดูกันว่าข้างล่างกระเช้ามีอะไรนะ
ถ้ามันแบบไม่เลิศก็แค่
ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่แต่ถ้ามันเลิศ ก็เดินเล่นไป
อืม ใช่ See you
บ๊ายบาย
รีวิวนะฮะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
แมวน้ำ ไม่มีแล้ว นอนแล้ว เพนกวินก็ไม่อยู่แล้ว คนคิดว่าเสือถึง5 โมงอย่างเดียว bye bye กลับกระเช้า
กับ
บอกไม่เจอเสือแล้ว
ไอ้ก้าวิลเลจ
นี่ bye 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 bye
Finally จะได้กินแล้วค่ะหมูย่างน้องดีม ที่ กลิ่นหอมมาก ตั้งแต่ต้นซอย ทำอะไรคะ จัดตารางกินหมูปิ้ง
เคลียร์ตาราง
ตลาดไทย
รีวิวหมูย่างน้องดรีมหน่อย
อร่อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้อร่อยขนาดนั้น แบบไม่ได้อร่อยแบบ ว้าวอร่อย ถ้าว้าวอร่อยน้ำว้าวอร่อยที่นี่ก็คือขนมปังเมื่อเช้าอะว้าวอร่อย
อ๋อ
เพราะไม่ได้คาดหวังด้วยมั้งแต่อันนี้คาดหวังมากว่ามันจะอร่อย
<chuckles> อืม
คือรู้สึกว่าหมูมันน้อยไปอะซึ่งแบบเป็นคนกินหมูสามชั้นมันเยอะๆซึ่งถ้าคนชอบกินหมูสามชั้นเกรียมๆมันอาจจะอร่อย
<chuckles>
คำว่าอร่อยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ แต่ว่าซุปกิมจิ
ซุปกิมจิอร่อยมากอะแล้วกินอร่อยมากแต่ไข่ตุ๋นมีแบบตรงก้นมันแอบไหม้ก็เลยแบบช็อต
อืม อืม อืม
feel
อืม แต่โอเค โดยรวม happy
แต่โอเคโดยรวมโอเคใช่
ใช่ แต่วันนี้เราจะกลับโรงแรมแล้วค่ะ ทั้งวันแล้ว
ใช่
bye bye
บ๊ายบาย